หลักการชี้แนะของสหประชาชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน หรือ UNGPs เกิดจากการศึกษาสถานการณ์สิทธิมนุษยชนกับการดำเนินธุรกิจทั่วโลกของศาสตราจารย์จอห์น รักกี้ ผู้แทนพิเศษของเลขาธิการสหประชาชาติด้านสิทธิมนุษยชน กับหน่วยงานข้ามชาติและองค์กรเอกชนอื่น ๆ หลักการ UNGPs ได้รับการรับรองจากคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2554 เป็นตราสารระหว่างประเทศฉบับแรกที่กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างหน้าที่ของรัฐ และความรับผิดชอบของภาคธุรกิจ แต่ไม่ถือเป็นกฎหมายระหว่างประเทศ ดังนั้นการรับหลักการ UNGPs ไปปฏิบัติ จึงอยู่บนพื้นฐานของความสมัครใจ หลักการ UNGPs ประกอบด้วยสาระสำคัญ 31 ข้อ ซึ่งอยู่บนหลักการพื้นฐาน 3 เสาหลัก ได้แก่ เสาหลักที่ 1 คุ้มครอง กำหนดให้รัฐคุ้มครองประชาชน โดยการกำกับดูแล ป้องกัน ลงโทษ เยียวยา เพื่อสร้างบรรยากาศการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะการดำเนินธุรกิจที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง เช่น การดำเนินงานของรัฐวิสาหกิจ และการทำงานร่วมกับภาคเอกชน เสาหลักที่ 2 เคารพ กำหนดให้ภาคธุรกิจดำเนินธุรกิจด้วยความเคารพสิทธิมนุษยชน และปฏิบัติตามกฎหมาย หลีกเลี่ยงการละเมิดและจัดการกับผลกระทบทางลบที่เกิดขึ้นจากการดำเนินธุรกิจ โดยมีกระบวนการตรวจสอบ ประเมินผลกระทบด้านสิทธิมนุษยชนอย่างรอบด้าน ที่เหมาะสมกับขนาดของกิจการ ความเสี่ยง และผลกระทบจากการดำเนินการ เพื่อป้องกันมิให้เกิดการละเมิด บรรเทาหรือแก้ไขปัญหาและผลกระทบต่างๆ เสาหลักที่ 3 เยียวยา รัฐและภาคธุรกิจมีหน้าที่เยียวยาผู้เสียหายที่ถูกละเมิด หรือได้รับผลกระทบ โดยรัฐมีหน้าที่ในการสืบสวน สอบสวน ลงโทษ และแก้ไขสถานการณ์ผ่านกระบวนการยุติธรรม ในส่วนของภาคธุรกิจต้องจัดให้มีกระบวนการเจรจา ปรึกษา ให้ข้อมูล แจ้งเตือนถึงผลกระทบที่อาจมีต่อบุคคล หรือชุมชนที่เกี่ยวข้อง รวมถึงกำหนดแนวทางแก้ไข เพื่อบรรเทาความเสียหายที่เกิดจากการกระทำขององค์กรธุรกิจนั้นๆ หลักการ UNGP เป็นหลักการที่ใช้กับรัฐ รัฐวิสาหกิจ และองค์กรธุรกิจทุกประเภท ซึ่งเป็นการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนอย่างรอบด้าน และสอดคล้องตามสนธิสัญญาสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศที่ไทยเป็นภาคี นอกจากนั้นยังเชื่อมโยงกับแนวคิดอื่น ๆ เช่น ความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจ วิสาหกิจชุมชน ตลอดจนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ประโยชน์ของการปฏิบัติตามหลักการ UNGPs ภาครัฐ ลดความเสี่ยงและบรรเทาการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดจากการประกอบธุรกิจ มีแนวทางในการส่งเสริม คุ้มครอง และปกป้องสิทธิมนุษยชน สานความสัมพันธ์และสร้างเครือข่ายการทำงานอย่างบูรณาการ ร่วมกับภาคส่วนต่างๆ สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนและกระตุ้นเศรษฐกิจ ภาคธุรกิจ ปกป้องและส่งเสริมชื่อเสียง จริยธรรม และคุณค่าของแบรนด์ สร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนระหว่างพนักงาน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องภายนอกองค์กร ลดความเสี่ยงต่อการเกิดความขัดแย้งภายในและนอกองค์กร ลดความเสี่ยงจากการถูกฟ้องร้องจากกรณีการละเมิดสิทธิมนุษยชน เมื่อทุกภาคส่วนร่วมมือกันปฏิบัติตามหลักการ UNGPs จะเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย ด้านการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชน และนำไปสู่การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป